เงียบๆส่งปากจุจุแล้วบอกว่าเข้าใจตรงกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
<laughs> ในระหว่างทางที่จะเดินสู่ความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยค่ะหลายคนมองออกหลายประเทศกว่าจะถึงเขาก็รู้ว่ามันจะต้องเกิดความสูญเสียมากมายจนบางคนเกิดความรู้สึกท้อที่บอกว่าเอ๊ะแล้วมันจำเป็นมากขนาดไหนที่ประเทศจะต้องเป็นประชาธิปไตยในโลกกลมๆใบนี้มันก็ยังมีประเทศที่เขาปกครองในระบอบอื่นอยู่ที่อยู่กันได้อย่างมีความสุข
ก็เป็นเรื่องที่ เป็นข้อโต้แย้งทางความคิดของคนหลายกลุ่มหลายฝ่าย นะครับในประเทศไทยก็มีความคิดแบบนี้
ค่ะ
อยู่ไม่ใช่น้อยนะครับจับต้องได้
ค่ะ
แต่ว่าส่วนตัวผมเห็นว่าเป็นความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่บ้านเมืองนี้เนี่ย มันต้องปกครองโดยระบอบประชาธิปไตย นะครับเพราะ ระบอบประชาธิปไตยอันมีองค์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอย่างที่เราปกครองกันอยู่เนี่ย ถ้าหากว่ามันเป็นจริงคือประชาธิปไตยแบบที่ประชาชน มีสิทธิเสรีภาพมีความเสมอภาคเท่าเทียมเข้าถึงทรัพยากรได้อย่างเป็นธรรมทั่วถึงเนี่ยนะ
ค่ะ
ไอ้อย่างนี้แหละครับมันจะทำให้ประเทศเดินไปข้างหน้า
อืม
แต่เวลานี้เนี่ยมันไม่ใช่เลยครับ แล้วพอบอกว่าประเทศไทยของเราต้องปฏิรูปทางการเมือง ต้องปฏิรูปกระบวนการประชาธิปไตยทุกคนก็ยอมรับหมด
ค่ะ
ว่ามันต้องปฏิรูปละมันมีหลายเรื่องต้องปรับต้องแก้ มันไม่เคยมีใครเรียกร้องว่าเราจะต้องปฏิรูปเพื่อให้เป็นเผด็จการกันมากกว่านี้
อืม
มันไม่มีใครเรียกร้องว่าเราต้องปฏิรูปกันเพื่อให้บ้านเมืองนี้เนี่ยประชาชนไม่มีสิทธิเสรีภาพอย่างแน่นอน ไม่เกิดนะครับ
อืม
ก็ขนาดว่า คนที่เขากระทำการ อันเป็นการยึดอำนาจการปกครองก็ยังต้องบอกว่าทำเพื่อประชาธิปไตย
ค่ะ
ฉะนั้นเมื่อทุกคนเอากันอย่างนี้หมดเนี่ยเอาประชาธิปไตยด้วยกันหมด มันก็ต้องตอบคำถามว่า มันจะทำให้ ประเทศนี้เจริญพัฒนาสถาพรไปข้างหน้าได้จริงหรือไม่
อืม
ทีนี้ ถ้าตั้งโจทย์นี้
ค่ะ
ผมก็ต้องบอกว่าถ้าอย่างนั้นทำโจทย์ข้อแรกก่อน ให้มันเป็นประชาธิปไตยจริงๆชัดๆเสียก่อน
ค่ะ
แล้วก็ไปดูข้อที่สองว่ามันเจริญขึ้นจริงหรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมเนี่ยว่ามันดีแน่ๆครับ
อืม ค่ะ ดีแน่ๆแล้วก็บางประเทศก็มองคำว่าเป็นประชาธิปไตยที่แตกต่างกันไปย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นที่เราคุยกันในรายการคุณณัฐวุฒิที่บอกว่าความเป็นประชาธิปไตยในบางประเทศประชาธิปไตยเหมือนกันแต่สองกลุ่มมองไม่เหมือนกันแต่ถ้าจะพิจารณารายละเอียดยิบย่อยบางประเทศมีการพยายามที่จะเสนอโดยกลุ่มของประชาชนที่มีความเห็นต่างทางการเมืองกันแต่จุดเหมือนจะอยู่ที่เดียวกันแต่ทำไมไม่เกิดการรวมตัวอย่างเช่นการพยายามที่จะให้การปกครองส่วนท้องถิ่นหรือผู้บริหารในส่วนของจังหวัดมาจากการเลือกตั้งของประชาชนการเลือกตั้งระดับประเทศก็ต้องเกิดขึ้นสองกลุ่มมองเห็นตรงกันเลยแต่ทำไมถึงไม่เกิดการรวมกลุ่มแล้วก็เป็นการผนึกกำลังประชาชนให้เกิดความเข้มแข็งเพื่อที่จะสร้างประโยชน์ให้กับตัวเอง
ความสลับซับซ้อนทางการเมืองในประเทศไทยนะครับ มันแทรกซึมเข้ามาในกลุ่มของประชาชน
อืม
เขา อธิบายเป็นภาษาของสีเสื้อนะครับว่ามีเสื้อสีแดงมีเสื้อสีเหลือง เดี๋ยวนี้เขาก็ให้สลายสีเสื้อกันว่ากันอย่างนั้น
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเบื้องลึกกว่าคำว่าสีเสื้อคือคำว่ารากความคิด อุดมการณ์ทางการเมือง ของคนสองกลุ่มในประเทศไทย ที่มันเดินมาถึงจุดที่มันจะต้องชี้ขาดกันจริงๆว่าจะเอายังไง
อืม
ก็คือ แนวอุดมการณ์แบบอนุรักษ์นิยม
ค่ะ
กับแนวอุดมการณ์แบบเสรีนิยม สังคมใดก็ตามเมื่อพัฒนาการทางสังคมเมื่อพัฒนาการทางการเมืองเดินมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างที่ประเทศไทยกำลังเป็นนี่แหละครับ
อืม
มันก็จะต้องถกเถียงกันมันก็จะต้องต่อสู้กัน ทีนี้รากความคิดสองแบบนี้เนี่ย สิ่งที่อยู่ข้างหลังอีก ก็กลายเป็นว่ากลุ่มคน ที่ทรงอิทธิพล มีพลานุภาพในหลายๆด้าน เป็นผู้ขับเคลื่อน
ค่ะ
แนวทางความคิดทั้งสองสาย แนวทางความคิดอนุรักษ์นิยมก็เป็นกลุ่มบุคคลที่จับกลุ่มรวมตัวกันเป็นเวลายาวนานอยู่ในระบบอุปถัมภ์สั่งสมบ่มเพาะกันจนเติบใหญ่
ค่ะ
คนกลุ่มนี้ ก็ถือหางชักใหญ่แนวความคิดแบบอนุรักษ์นิยม
อืม
สะท้อนออกมาเป็นความเคลื่อนไหวสะท้อนออกมาเป็นแนวคิดทางการเมืองสะท้อนออกมาเป็นบทบาทของพรรคการเมืองของนักการเมือง นะครับในขณะที่แนวคิดแบบเสรีนิยมก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกัน ที่คิดว่า จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงประเทศให้มันมีความชัดเจนเรื่องประชาธิปไตยมากกว่าที่เป็นอยู่
ค่ะ
บังเอิญว่ากลุ่มคนที่อยู่ซีกเสรีนิยมนี่เป็นกลุ่มคนที่ไม่ได้มีการสั่งสมบ่มเพาะอะไรมายาวนานมาก
อืม
เป็นกลุ่มคนที่ค่อยๆโตขึ้นมาพร้อมกันกับยุคกับสมัยกับความเปลี่ยนแปลงของสังคมกับวิวัฒนาการของการเมือง
อืม
แต่ว่ามีพลัง แล้วเห็นพลังของตัวเองชัดขึ้นชัดขึ้น แล้วมั่นใจว่าพลังนี้เนี่ยนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงได้
อืม
มันก็เกิดการต่อสู้กันอย่างนี้ครับ
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่มันอยู่ละเอียดอ่อนลึกลงไป
อืม
แต่ว่าผมก็คิดว่า ไม่ว่ามันจะคัดง้างกันยังไงนะฮะ มันก็ไม่ควรจะคิดที่จะใช้กำลังเข็นฆ่าทำร้ายทำลายชีวิตกัน
ค่ะ
มันไม่ควรที่จะมีความคิดแบบว่าจะต้องเป็นศัตรูตาย กันเด็ดขาด
ค่ะ
ผีไม่เผาเงาไม่เหยียบคุยกันไม่ได้เลยทุกเรื่อง ผมไม่คิดอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่ามันต้องคุยกันได้ทุกเรื่อง แล้วมันต้องจบกันให้ได้ แต่ว่ามันจะจบได้ ก็ต่อเมื่อมันมีกติกากำกับที่มันยอมรับได้
อืม
มันมีความเป็นธรรมที่สัมผัสได้
ค่ะ
มันมีความเสมอภาคเท่าเทียม ที่เห็นชัดเจน เข้าใจได้
ค่ะ
แบบนี้ประชาธิปไตยอันมีองค์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นมุขเป็นระบอบการปกครองที่เหมาะสมที่สุดสำหรับสังคมไทย
อืม
แต่ว่าในคำว่าประชาธิปไตย มันกำลังเกิดสิ่งที่เรียกว่าหัวเลี้ยวหัวต่อ
ค่ะ
สำคัญ แล้วเหตุการณ์ในห่วง3 ปี 5 ปีหลังจากนี้ครับจะเป็นเหตุการณ์ที่น่าจดจำ ติดตาม
ค่ะ <laughs> ค่ะเข้าใจตามนะคะเข้าใจตรงกันค่ะ
อย่างยิ่ง นะครับ แล้วก็ เมื่อความขัดแย้งทางการเมืองในประเทศไทยมันคลี่คลายนะครับ
ค่ะ
เอาคลี่คลายแบบคลี่คลายกันจริงๆนะฮะเสร็จสิ้นกันแล้วเห็นชัดกันแล้วอะไรอะไรเนี่ยนะครับ ประวัติศาสตร์ทางการเมืองของประเทศไทยเนี่ย ถ้าเป็นพ็อกเก็ตบุ๊ก จะเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กที่นักอ่านทั่วโลกเนี่ย เขาแย่งกันหาแย่งกันอ่านแย่งกันซื้อ และผมเชื่อว่าใครทำเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
ตั้งแต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นวิเคราะห์แล้วก็ไปจบลงตรงไหนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะมีการแปลออกไปเป็นหลายชาติหลายภาษา
เพราะอะไรคะเล่มมันหนาคือหนามากกว่าหรืออะไรยังไง
ใช่ครับ เล่มมันหนาแล้วมันมีความซับซ้อนในตัวของมันเองแล้วมันมีความต่าง
ค่ะ
ผมนี่ก็พยายามศึกษาเหตุการณ์ในหลายๆประเทศในหลายๆสังคมนะฮะ
ค่ะ
ที่เขามีความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ย ผมไม่เห็นประเทศไหนเหมือนแบบประเทศไทย นะครับ
ถ้าจะว่าไปแล้วณปัจจุบันประเทศไทยเดินมาถึงจุดที่ถือว่าจะเป็นการยืดเวลาหรือว่าทำให้เวลาสั้นลงคะในเมื่อความเป็นประชาธิปไตยถ้ามองในสูตรที่อาจจะไม่สำเร็จแต่โดยมากแล้วประชาธิปไตยก็คือการต่อสู้ของประชาชนกับอำนาจเผด็จการแต่ในประเทศไทยเองมีทั้งการต่อสู้ของภาคประชาชนกับอำนาจเผด็จการและประชาธิปไตยของประชาชนในอีกกลุ่มหนึ่งที่มีนัยยะ
ก็ เป็นช่วงเวลา ที่อย่างที่ผมเรียนนะครับเมื่อมันมาถึงจุดตัดของสองแนวความคิดเนี่ย
ค่ะ
มันก็ชุลมุนชุลเกอย่างนี้แหละครับ
อืม
มันก็เป็นสังคมที่ดูเหมือนไร้ระเบียบดูเหมือนยุ่งเหยิง
ค่ะ
ดูเหมือนว่าคนในสังคมมันจะคุยกันไม่รู้เรื่องมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
อืม
แต่มันก็ต้องคุยกันบ่อยๆครับคุยกันจนรู้เรื่อง
ค่ะ
ก็ถ้าคนกันอยู่ร่วมกันในประเทศไทยเนี่ยนะครับ แล้วคุยกันไม่รู้เรื่องเลย แล้วก็ตัดสินใจว่าคุยกันไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องคุยกัน เดี๋ยวก็ฆ่ากันนะครับนี้
อืม
แต่ว่าคุยกันไปเรื่อยๆเดินกันไปเรื่อยๆวันหนึ่งเนี่ยมันอาจจะถึงจุดที่เป็นข้อยุติได้ แล้วอย่าลืมนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในหลายๆประเทศนะ บางทีมันต้องอาศัยปัจจัย ที่ ไม่มีใครคาดเดาได้ประกอบด้วย
อืม
ถ้าพูดเป็นภาษาบ้านๆหน่อยก็ต้องอาศัยลูกฟลุกบ้างเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ต้องอาศัยความบังเอิญต้องอาศัยความประจวบเหมาะพอดี
อืม
เอาการลุกขึ้นสู้ของดร.ซุนยัตเซนเนี่ย
ค่ะ
ไอ้ครั้งสุดท้ายที่กองกำลังฝ่าย ปฏิวัติเนี่ยทำสำเร็จเนี่ย ก็ด้วยความบังเอิญนะครับ
อืม
คือความลับเนี่ยมันแตก
ค่ะ
พอความลับแตกคณะผู้ก่อการที่เตรียมการไว้เนี่ยถูกลุยถูกจับถูกล่า
ค่ะ
ไอ้กลุ่มกำลังอีกกลุ่มนึงเนี่ยเขาก็ปรึกษากันเองนะครับ ว่าเอ้าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ไม่กี่วันภัยมาถึงตัวแน่นอน
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจลุกฮือขึ้นสู้กันเอง แล้วก็กลายเป็น จิ๊กซอว์ชิ้นแรก ที่ทำให้ฝ่ายเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเนี่ยเก็บสะสมชัยชนะได้ในที่สุด
อืม
เห็นไหมครับจังหวะนิดเดียวอะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเป็นแผนอะไร ทั้งสิ้นอีกแล้วนะครับเพราะแผนแตกแล้ว
ค่ะ อืม
แต่ว่ามันเกิดแผนใหม่ขึ้นเดี๋ยวนั้นนะกระทันหัน แล้วเดินต่อได้ยาวเลย
บางทีจะสำเร็จก็ง่ายนิดเดียวแค่จังหวะเท่านั้นเองทีนี้
ครับ ถูกต้อง
สุดท้ายค่ะคุณณัฐวุฒิจะบอกได้ไหมคะว่าในแต่ละประเทศกรณีการพัฒนาประชาธิปไตยที่มันไม่ได้รวดเร็วแล้วก็เป็นดั่งใจประชาชนมันเกิดจากรากฐานความอ่อนแอของภาคประชาชนต่างหากไม่ใช่ปัจจัยอื่น
ส่วนหนึ่งประชาชนก็ต้องรับผิดชอบต่อสิ่งนี้นะครับว่า
ค่ะ
เรายังไม่ ได้ อุตสาหะที่จะเรียนรู้ที่จะทำความเข้าใจกับคำว่าประชาธิปไตยกันมากพอหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับในบางแง่มุมในบางกลุ่มของสังคม แต่ว่า จะไปให้ประชาชนแบก เอาภาระนี้ไว้เพียงลำพังก็ไม่ถูกนะครับ
อืม
จริงๆเนี่ยกลุ่มผู้มีอำนาจในประเทศ ก็ควรจะทบทวนตัวเองอยู่เหมือนกัน
อืม
ว่าไอ้ที่เดินเดินกันมาไอ้ที่ทำกันมาเนี่ยมันถูกมันใช่กันทั้งหมดไหม
ค่ะ
แล้ว ถ้าหากปรับความคิดปรับทัศนคติปรับวิธีการ ที่ท่านดำเนินการกันอยู่ได้เนี่ยมันน่าจะดีขึ้นหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมว่าทุกคนทุกฝ่ายเนี่ยคุยกับตัวเองบ้าง
ค่ะ
คือไปคุยกับฝ่ายไหนฝ่ายไหนก็ว่ากันไปเถอะ
ค่ะ
แต่กับตัวเองเนี่ย ก็ต้องพูดคุยกัน
อืม
เพราะ การพูดคุยกับตัวเองทบทวนตัวเองเนี่ย มันหมายถึงเรากำลังยอมรับว่า ทุกคนเกิดมาเป็นคนธรรมดา ถูกได้ ผิดได้
อืม
สำคัญคือเวลาผิดแล้วเนี่ยต้องรู้ด้วยว่าผิด
ค่ะ
แล้วก็ต้องกล้าที่จะรับผิดชอบกับความผิดพลาดนั้น
ค่ะ
แล้วก็แก้ไขมันให้ดีขึ้น
ค่ะ
ให้มันถูกต้อง ผม อย่างที่เรียนนะครับว่า ไม่รู้เมื่อไหร่ ไม่รู้ยังไง
ค่ะ
ผมตอบไม่ถูก แต่ว่าแน่นอนแล้วครับผมเดินได้วันละ9 2 9ผมไม่หยุดเดิน
อืม
แล้วบางทีไม่แน่นะครับเดินเดินอยู่เนี่ยเหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อนคอก็แห้งมอเตอร์ไซค์ผ่านมาโดดขึ้นมอเตอร์ไซค์เข้าเส้นชัยไปเฉยๆ
อืม
ก็อาจจะเป็นไปได้
อาจฟลุก
แต่ว่านั่นนะครับระหว่างทางเดินก็ระวังงูเงี้ยวเขี้ยวขอบ้างแล้วกัน
<laughs> ค่ะ
ดีงูกัดเอา
เยอะด้วย
ครับถ้างูเห่างูจงอางเนี่ยมีพิษ
ค่ะ ค่ะ
งูเขียวเนี่ยแม้จะไม่มีพิษแต่ว่าเจองูเขียวหางไหม้
อืม
กัดตายเหมือนกัน
ค่ะ
ก็ต้องระวัง
ค่ะ
เข้าใจตรงกันนะครับ
<laughs> เอาละค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการเข้าใจตรงกันนะแล้วนะคะขอบคุณคุณ
คือเดี๋ยวน้องหญิงนิดเดียวฮะ
คะ ค่ะเชิญค่ะ
คือเนื่องจากว่ารายการเนี่ยมันออกอากาศเป็นวันแรกนะครับแล้วก็เราก็จะมานั่งคุยกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆที่คุยกันเนี่ยน้องหญิงเข้าใจตรงกันไหม
ค่ะ ค่ะ <laughs> เข้าใจค่ะ <laughs> แล้วก็มีหลายอย่างที่อยากจะถามแต่ก็ถามไม่ได้ก็อยากให้ผู้ชมเข้าใจตรงกันเหมือนกัน
ฮะ ครับ
ว่าก็เต็มที่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ผมก็ จะพยายามพูด ให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เข้าใจตรงกัน
ค่ะ
ส่วนใครที่ไม่เข้าใจอะไรกับผมเนี่ย
ค่ะ
ก็พูดคุยกันได้ครับไม่มีปัญหา
18นี้ไปแน่นอนใช่ไหมคะ
<laughs> ก็ค่อยพบกันนะโอกาสระวาระเวลาแบบนั้น
ค่ะ
อีกนิดนึงนะครับที่อยากจะฝากไว้ก็คือว่า ผมคิดว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนทุกคน ที่จะเดินไปข้างหน้าก็คือกำลังใจ เราเสียอะไรเนี่ย เสียไปแล้ว เราก็แสวงหากันมาใหม่ได้ แต่ถ้าเสียกำลังใจเนี่ย บางทีมันแสวงหาเอากลับคืนมายาก ดังนั้นต้องช่วยกันให้กำลังใจกันและกัน ต้องช่วยกันเป็นแรงใจให้กันและกัน อย่าไปเสียกำลังใจครับ เดินไปเรื่อยๆอย่างที่ผมบอก
ค่ะ
วิ่งมั่งตีลังกาไปบ้างล้มลุกคลุกคลาน เป็นแผลถลอกปอกเปิก นี่ 8-9 ปีเนี่ยถ้าพูดกันว่ามีแผลเนี่ยแผลเป็นกันเต็มตัวแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่แผลเป็นนะครับเป็นอนุสาวรีย์ของชีวิต
อืม
ทุกความผิดพลาดทุกความเจ็บปวดวันหนึ่งมันจะสวยงาม ขึ้นในท่ามกลางความสำเร็จ
ค่ะ
ของผู้ที่ไม่หยุดยั้งไม่ลดละที่จะต่อสู้เพื่อความถูกต้อง ไม่ได้ยุยงให้ใครสู้กับใคร
ค่ะ
แต่ถ้าสู้เพื่อความถูกต้องผมว่าเป็นหน้าที่ของคนทุกคนอยู่แล้วครับ
ถือว่าหลายคนก็รอในวันนั้นนะคะวันนี้หมดเวลาขอบคุณคุณณัฐวุฒิค่ะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้คุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อและดิฉันอรุโณทัยศิริบุตรลาไปก่อนสวัสดีค่ะ